แค่คุณอารมณ์ดีคุณก็มีเงินได้ค่ะ คุณเชื่อหรือไม่ว่าเรื่องเงินกับเรื่องจิตใต้สำนึกเป็นเรื่องเดียวกัน The Power of Subconscious ในหนังสือของคุณโจเซฟ เมอร์ฟี่เนี่ยเขาเขียนไว้ดีมากว่าการเงินกับจิตใต้สำนึกเป็นเรื่องเดียวกัน อย่าคิดว่ามันเป็นคนละเรื่องนะ จิตใต้สำนึกคือหมายความว่า จิตใต้สำนึกคือ สิ่งที่มันปลูกฝังเราตั้งแต่เด็กๆอ่ะตั้งแต่สมัยวัยเด็กอ่ะเราเคยเป็นแบบไหนเราทำแบบไหนปัจจุบันมันได้ผลลัพธ์แบบนั้น จิตใต้สำนึก อ่ะยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ย เราลองสังเกตไหมว่าทำไมวันนี้เราได้เงินแค่เราหารายได้ได้แค่ 30,000 บาทหรือ 50,000 บาทซึ่งเพื่อนเราบางคนเนี่ยหารายได้แซงหน้าเราไปแล้ว 500,000 บาทล้านหนึ่งต่อเดือน เราเคยคิดไหมว่าทำไมวันนี้เราหาเงินได้แค่นี้เพราะจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันบอกว่าเราคู่ควรกับเงินแค่นี้ ตอนเด็กเนี่ย เราทำยังไง เราขี้เกียจไหมเราขยันไหม เรา ขยันหาความรู้ไหมเรา แอคทีฟไหมเราศึกษาเรื่องการเงินไหมเราศึกษาเรื่องการขายไหมเราเป็นคนที่กล้าไหมทุกอย่างมันคืออดีตที่มันปลูกฝังจิตใต้สำนึกมาจนถึงปัจจุบันค่าของคุณน่ะจะเท่ากับเงินรายได้ของคุณ ในหนังสือเล่มนี้เขียนมาไว้ดีมากเขาบอกว่าคนน่ะมีอยู่2ประเภทคนประเภทแรกก็คือคนที่ชอบบอกกับตัวเองปลูกจิตสำนึกของตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่เก่งฉันไม่สวยฉันฟันหลอฉันตัวเตี้ยฉันไม่มีความสามารถฉันไม่มีต้นทุนในการลงทุนฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้คือฉันไม่รวยแน่นอนเงินมันหายากปลูกจิตสำนึกของเขาเนี่ยในเรื่องของ ไม่มีอาหารสมองเข้าไปอ่ะมีแต่ขยะ toxic เข้าไปในสมองเขาปลูกฝังอย่างนั้นตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันทำให้เขาไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มีเงินมีทองหรือได้อย่างที่เขาต้องการได้คนประเภทนี้คือประเภทที่1ในหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ว่าคนประเภทที่1คือชอบเบลมชอบกล่าวโทษชอบว่าตัวเองด้อย ชอบว่าเรื่องรัฐบาลไม่ช่วยชอบว่าคนนั้นว่าคนนี้แต่ไม่เคยมามองตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงตั้งแต่สมัยวัยเด็กนะ ก็คืออดีตอะสามารถวัดผลได้ในปัจจุบันนั่นเองอ่ะมาคนประเภทที่2คือคนประเภทที่แบบ เก่งมากหาเงินเก่งมากหาเงินเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยโอ๊ยเก่งเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้ชายเก่งหาเงินได้ที 400,000 500,000 ต่อเดือนแต่เขาก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันเงินแบบ cash flow เลยนะ flow เข้าแล้วก็ flow ออกอย่างเร็วเหมือน Fast and Furious <laughs> เข้าออกเข้าออกเร็วมากไม่มีเงินเก็บใช้เงินเข้าแล้วเงินออกเร็วมากคนประเภทนี้ก็คือคนประเภทที่2ซึ่งเหมือนกับสำล้อถูกหวย ก็คือ หาเงินได้เยอะก็คือหาเงินได้เยอะแต่เก็บไม่สามารถเก็บเงินได้บางคนถูกหวย10ล้านอ่ะถูกหวย10ล้านแต่ไม่สามารถพอ2ปีปุ๊บเงินหายหมดกลับมาขับสำล้อเหมือนเดิมเพราะตรงนี้เขาไม่คู่ควรกับเงินความสามารถของเขาไม่คู่ควรกับเงินในกระเป๋าเขาเพราะฉะนั้นเงินกับจิตใต้สำนึกมัน relate กันมันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะใครอย่าบอกว่าเงินกับจิตใต้สำนึกเงินกับอารมณ์ไม่ใช่เรื่องเดียวกันเงินกับจิตใต้สำนึก เงินกับอารมณ์เป็นเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเป้อยากให้ทุกคนมาตระหนักถึงตรงที่ว่าถ้าใครคนไหนนะคะยังไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือยังไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้ให้เรามองย้อนกลับไปตั้งคำถามตัวเองเยอะๆในอดีตเราทำอะไรบ้างในอดีตเราขี้เกียจไหมเราเล่นแต่เกมหรือเปล่าเรามีอาหารสมองเข้ามาในตัวเราบ้างหรือเปล่าเราทำอะไรพัฒนาตัวเองบ้างหรือเปล่าเราเปิดโอกาสให้เราเจอคนมากหน้าหลายตาเรามี connection บ้างหรือเปล่าเราเป็นคนที่ friendly หรือเปล่าเราเป็นคนพูดจารู้เรื่องหรือเปล่า เราเป็นคนขายของได้หรือเปล่าให้เราตั้งคำถามตัวเองเยอะๆนะคะว่าวันนี้ที่เราเป็นแบบนี้ที่เราหาเงินไม่ได้เนี่ยอย่าไปโทษใครนะให้โทษอดีตที่ผ่านมาว่าจิตใต้สำนึกของเรามันเป็นแบบไหนมันก็คือจิตใต้สำนึกไม่มีใครรู้หรอกว่าจิตใต้สำนึกของเราเป็นแบบไหนแต่ที่เป้กำลังจะบอกว่าให้มองไปในอดีตเนี่ยคือหมายความว่า ในอดีตเราทำยังไงเราคิดยังไงปัจจุบันมันก็เป็นแบบนั้นอันนั้นคือจิตใต้สำนึกของเราโดยที่เราทำโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น ในหนังสือเล่มนี้ค่ะเขาเขียนว่า มีพนักงานผู้หญิงท่านหนึ่งนะเขาแบบว่าเป็นพนักงานขายแต่เขาโดนบี้ยอดขายในแต่ละเดือนเนี่ยแบบสาหัสสากรรจ์มากจนวันนึงเนี่ยเขาทำยอดขายได้แล้วเขาได้เงินก้อนโตใช้เงินก้อนโตเนี้ยแบบ เร็วมากในการเอาเงินก้อนโตก้อนนี้ไปซื้อแมวเปอร์เซีย2ตัวตัวละ 20,000 บาท แล้วเขาก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่ที่มันไม่จำเป็นต่อชีวิตเขาเลยแต่เขาไม่เคยคิดที่จะแบบบริหารจัดการเรื่องการเงิน แล้วสุดท้ายแมวเปอร์เซีย2ตัวนั้นเขาก็ยกให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นในหนังสือเรื่องนี้เขียนว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความโกรธความเครียดสังเกตไหมเวลาเราใช้เงินเนี่ย บางครั้งเราใช้เงินเพราะว่า เราถูกกดดันเราเครียด เครียดเรื่องงานเครียดเรื่องครอบครัว มันคือจิตใต้สำนึกเราเป็นคนสั่งว่าเฮ้ย ใช้เงินนะปรนเปรอความเครียดของเรา <laughs> ซึ่งจริงๆแล้ว ได้เงินมาควรจะจัดการเรื่องการเงินควรจะจัด คือแบ่งสรรเรื่องการเงินก่อน 10% หรือ 5% ก็ได้นะคะในการที่เราจะแยกเงินมาเป็นกองกองกองนะถ้ารู้จักการเก็บเงินเนี่ยมันจะไม่เกิดข้อผิดพลาดอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวเป้จะมาต่อว่าทำยังไงถ้าเราได้เงินมาแล้วเนี่ยเราควรจะจัดสรรเงินยังไงเอาไปลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์เก็บออมกี่เปอร์เซ็นต์เงินฉุกเฉินกี่เปอร์เซ็นต์ใช้เงินกี่เปอร์เซ็นต์ใช้เงิน spoil ตัวเองใช้เงินให้ตัวเองมีความสุขเนี่ย ได้อย่างไรบ้างอย่าเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวนะคะมันไม่ดีต่อสุขภาพจิตของตัวเองนะแบบแบ่งเงินให้เป็นส่วนๆแล้วเราก็เขาเรียกว่า financial ของตัวเองอ่ะเขาเรียกว่าเขียนงบการเงินของตัวเองซึ่งในโรงเรียนเนี่ยเขาจะไม่มีสอนการเขียนงบการเงินของตัวเองส่วนมากในโรงเรียนมหาลัยเนี่ยเขาจะสอนให้เขียนงบการเงินของบริษัทแต่เขาไม่ยอมสอนเขียนงบการเงินของตัวเองงบการเงินกับบัญชีไม่เหมือนกันนะงบการเงินคือ future นะเราต้อง plan งบการเงินของเราว่าปีหน้าเนี่ยเราจะใช้อะไรเป็นค่าใช้จ่ายปีกใหญ่ปีกย่อยบ้างนะคะอันนี้เดี๋ยวมาคุยกันในคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปคลิปนี้เป้สรุปโดยที่ว่าเงินกับจิตใต้สำนึกเป็นเรื่องเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้เรามีเงินอยากให้เรามั่งคั่งนะเราต้องปลูกจิตสำนึกสติปัญญาของเราเนี่ย มีความรู้อะไรเนี่ยใส่ลงไปเยอะๆแล้ววันนี้คือปัจจุบันเราทำแบบไหนอนาคตเราจะได้ผลแบบนั้นค่ะแล้วพบกันในเพจพี่เป้สอนเก็บเงินวัย30บวกนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ